ครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมสุภชัยเดชจันดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ ใจกลางป่ามันนะครับ บนดินแดนนะครับกังหันลมนะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับ ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราจะมาติดตามนะครับ ในส่วนของแปลงมันสำปะหลังนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปหากับเจ้าของสวนกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใจกลางป่ามันนะครับเดี๋ยวเราไปหากับเจ้าของสวนกันเลยนะครับตามไปเลยนะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ให้ท่านแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ผม ช่วยพึงเขียนข้างภูครับ อยู่ตำบลบึงปือ บ้านเกาะแหลมอำเภอเทพารักษ์ครับ
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ครับ
ตอนนี้ในส่วนของท่านนะครับ ได้ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ My Power Set ของเรานะครับ ตอนนี้มันสำปะหลังของท่านอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ45 วันครับ
45 วันนะครับ ดูมันสำปะหลังนะครับ อายุ 45 วันนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2นะครับ 14 นาฬิกานะครับ 35 นาทีนะครับต้นสมบูรณ์นะครับ ของมันสำปะหลังนะครับ ตรงนี้ท่านปลูกอยู่หน้าที่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยทั้งหมด
แรงนี้22 ไร่ครับ
22 ไร่ โอ้โห
แต่อันบนนี้23 ไร่ครับ
23 ไร่ เป็นทั้งหมด 45 ไร่นะครับ ตรงนี้
ครับครับ
ท่านได้ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ My Power Set นะครับ แล้วสอบถามท่านนิดหนึ่งนะครับว่า ท่านใช้ ชุดนี้ แบบไหนครับ
ใช้ชุดนี้
ชุดนี้
อันนี้20 ซีซีครับ
ฝาสีส้ม
20 ซีซี
ครับ
อันเขียว20 ซีซี
20 ซีซีครับ
แล้วอันนี้ก็ใส่หนึ่งแคปซูลต่อเป้หนึ่ง
1 ต่อเป้ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสารแทรกซึมใบนะครับ
ซอง ครับครับ
อันนี้ก็จะใช้อัตราที่น้อยนะครับ
ซอง
คือ1 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็ท่านก็มาฉีดพ่นกับมันสำปะหลังเนาะ ตอนนี้ท่านประทับใจใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับครับดีมากครับ
ดีมากเนาะ
ขีด
คือใบมันสดชื่น
ครับครับขีดมาเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
สีเขียวเลยนะ <laughs> ครับ
เขียวเลยทันตาจากปกติ
2-3 วันเขียวปัดเลย
2-3 วันนะครับ เพียง 2-3 วันเท่านั้นนะครับ ท่านบอกว่าเขียวมากนะครับ เขียวเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนจาก ที่มันสำปะหลังไม่สดชื่นนะครับ ตอนนี้ทำให้มันสำปะหลังของท่านนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ สดชื่นนะครับ
เปลี่ยนบ้านเห็นนี่ ชอบ
เพื่อนบ้านเห็นชอบเลย
ว่าใส่ปุ๋ยไรหวาน <laughs> ครับครับ
เพื่อนบ้านถามเลยใช่ไหมครับ โอ้มันเห็นมันแล้วสดชื่นเนาะว่ามันเขียว
มันดีกว่าทุกแปลงนะครับ
มันดีกว่าทุกแปลง
ครับ
สุดยอดมากนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ฝากเชิญชวน ท่านนะครับเชิญชวนเกษตรกรเพื่อนบ้านนะ
ครับขอ เชิญพี่น้องลอง ขีด เนี่ยครับ ได้ผลจริงครับ ของผมได้ผลแล้วครับ
ครับ
แล้วผมก็จะ ขีดไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ความดีขึ้นหลาย
ดี
ลดต้นทุนได้มากครับ
ลดต้นทุนได้มากนะครับ สุดยอดมากนะครับ
ปุ๋ยก็แพงตอนนี้
ครับอ๋อเนาะตัวนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ นวัตกรรมที่ช่วยให้เกษตรกรนะครับ สามารถลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตได้อย่างชัดเจนนะครับ
ครับครับ ลดได้มาก
สำหรับวันนี้นะครับ ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ